สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูแปลกๆ แต่รสชาติอร่อย และไม่ซ้ำไม่เหมือนใครค่ะ เราจะมาทำลาบปลาแซลมอนใส่องุ่นไข่ปลาค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้วันนี้ก็คือ เนื้อปลาสดๆของปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ องุ่นไข่ปลาค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาล้างทำความสะอาดองุ่นและก็ปลาแซลมอนค่ะ และเราก็จะนำไปหั่นเป็นชิ้นบางๆสำหรับเราจะยำค่ะ มาดูวิธีในการทำเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาเด็ดองุ่นทีละลูกๆค่ะ เพื่อที่จะปรุงรสใส่น้ำราบของเรานั่นเองค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ข้าวคั่วเพื่อความหอมเล็กน้อยของเราค่ะ ชูรสค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้าน้ำเข้าเนื้อสำหรับ เอ่อ เครื่องลาบของเรานะคะ ส่วนหอมของเราวันนี้เราก็จะใช้เป็นหอมหัวใหญ่ และก็หอมแดงค่ะ เพราะว่าเรามีแค่นี้วันนี้เราจะใส่เพียงแค่นี้นะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาวค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว เราก็จะใส่หอมลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว เราก็จะใส่เนื้อปลาแซลมอนสดๆลงไปเลยค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากค่ะ เราจะบีบมะนาวเล็กน้อยค่ะ เพื่อความเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าองุ่นของเรามันจะออกเปรี้ยวหวานค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากเราก็สามารถทานองุ่นได้เลยค่ะ เพราะว่าองุ่นจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว องุ่นไข่ปลานะคะ น้องนางจะไม่เอาที่หวานมากค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ลาบปลาแซลมอน องุ่นไข่ปลาค่ะ สีสันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ยังมีรสชาติหอมและก็กลมกล่อมมากเลยค่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟได้แล้วค่ะในตอนนี้